เชื่อไหมว่าการเลี้ยงหมามันฮีลใจเราได้จริงๆนะ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ รู้สึกว่าคนทั้งโลกมันไม่น่ารักกับเราเลย แค่เรากลับบ้าน เราก็จะเจอพวกเขาเนี่ยแหละนั่งกระดิกหางแล้วก็มองเราด้วยความดีใจ เหมือนว่าเราหายไปไหนมานานมาก ทั้งๆที่จริงแล้วเราเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อเช้าเองนะ มันรู้สึกว่าตัวเราอ่ะมีค่า และมีความหมายกับเขามากๆ มีคนรอเรากลับบ้านทุกวัน แค่ได้กลับบ้านมาสบตากันมากอดกันก็รู้เลยว่า โลกนี้มันยังน่าอยู่จริงๆอ่ะ ยิ่งเวลาที่เราได้นั่งมองตอนเขานอนหลับนะ มันโคตรมีความสุข ที่เหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยมันหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยนะ เรื่องเนี้ยคนที่เลี้ยงเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจ